ເອີ ນ້ອງຊາຍ ສະບາຍດີ.
สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่วังเวียงวันที่ 2 นะฮะ กำลังไปเอามอไซค์เช่า เพื่อจะไปเขาอะไรก็ไม่รู้ เรียกไม่ถูกนะ แล้วก็จะไปบาลากูน มอไซค์ถ้าเราเช่าตอนหลัง 8 โมงมาคืนอีกวันหนึ่ง ก็จะเป็น 120 สบายดี อัก เมื่อวานนี้ เยอะ นี่เหรอ
นี่โซ่ล็อก ล็อกล้อ ถ่ายรูปไว้
สภาพดีอยู่ ตอนนี้เราก็เช่ามอไซค์มาเรียบร้อยแล้ว กำลังจะไปบารากูน นี่เพื่อนข้างหน้าเป็นคนไทยละ เด็กหนองคาย เด็กหนองคาย โอ้
ເອີ ນ້ອງຊາຍ ສະບາຍດີ. Hello.
โอ้ย
ไปบลูลากูน 1 อันนู้นบลูลากูน 2
เอาไป
เดี๋ยวเราแวะ 1 แล้วก็ขึ้นผา เสร็จลงมาแล้วก็ไป 2
จัดไป
ไอ้สองคนนั้นอ่ะ ยังไม่ตื่น
เอ้า คือบอกถึงแล้ว สบายดี สวัสดีวังเวียง ทางมันร้ายมากครับทุกคน ทางมันร้ายมาก วังเวียงเจ้าตัวดี Sorry sorry สบายดีวังเวียง ทางมันร้ายมาก โอ้ แต่ชอบมากเลยทิวเขา ดูนะทุกคน แต่นั้นแท้ โอ้ย ร้ายมาก แต่ก็ว้าวมากเช่นกันนะครับ นี่ ทิวเขา ยัง นี่นะครับ อันนี้ก็คือถึงไหนวะเนี่ย <laughs> แต่เมื่อกี้ถ้ำอะไรสักอย่างเนี่ย บลูลากูน 1 เขาบอกว่ากูน 1 นะ มาขายของอะไรอย่างนี้กัน มีน้ำอ้อย มีน้ำอ้อย มีผลไม้ มี โอ้ หลายๆ อย่าง เนี่ย อันนี้ครับ ตุ๊กแกเหรอ ตุ๊กแก <laughs> 你好 ด้วงมะพร้าว You can try. เร็ว
你好
มาถึงลาวต้องกินของลาว รังแตน ใช่ไหมครับรังแตน ผึ้ง ที่ลาวนี่มีแตนขายไหมครับ
แตนมีแต่ไม่ได้เอามาขาย
เพื่อนร่วมทางครับวันนี้เราจะไปไหนกันครับ
ไปทั่ว
ไปทั่ว <laughs> ไปทั่ว
น้ำมันหมดตรงไหนก็
เมื่อกี้แวะเติมมันนะ
โอ้ว่าแล้ว
ลืมไปเลยว่าเราไปเติมน้ำมัน
นี่ก็แบบขับรถแบบขับรอแบบช้า
ไปโดนขวดละ45,000อะไรเงี้ย ว่าออกมาจากนั้นเราก็บิดกันมาเลยไงใช่ไหม
ๆอ๋อ เขาให้มาครึ่งลิตรใช่ไหมพี่
นิดเดียว
อ๋อดีอ่ะ อยู่ร้านนี่ไปเอาเขาให้มาครึ่งลิตร
เหรอ
แล้วก็ไม่
คือ shower inside have soap you can ask him <laughs> เข้ามาถึงที่อะไรบูรกูล บูรกูลหนึ่งเขาบอกบูรกูลหนึ่ง แล้วเราก็มาถึงบาลากูลแล้วนะครับ รถครับ บาลากูลนะครับผม ว้าวคนจีนเยอะมากทุกคนเนี่ยคนจีน เยอะแยะ Again again again
What the fuck?
What the
เนาะ
fuck?
เนี่ย How you? Oh,
เอ้ว
little little good.
อยู่ทิ้งเลยทิ้งเลย
No, no. Oh, I don't like.
Good
Sorry. No good.
good.
No good.
<laughs> พึ่ง ครับรังพึ่งครับทุกคน
You try. You.
อยู่ถ่าย เลย
Yes, try, try.
อ๋อ อร่อย
Okay, I make video.
สวัสดีครับตอนนี้เราก็มาอยู่ที่บาลากูล ตอนนี้เป็นสระฝั่งนี้นะครับ ก็มีอีกสระหนึ่งฝั่งนู้นที่เขากระโดดกันเดี๋ยวค่อยไปเดี๋ยวค่อยไป โอ้ บูลากูนมันคูลมาก โอ้เย็น โอ้ ลึก ลึกว่ะ ลึกมาก สบายดี มันลึกมาก ลึกมาก ทุกคน นี่บาลากูน 1นะครับ สูงมาก นี่เราก็มาถึงไหนนะเขาเรียกว่าอะไรนะ ไอ้ที่เขาถ่ายรูปมอไซค์กันเยอะ <laughs> ไม่รู้เลยเรียกว่าอะไร ใส่ค่าตั๋ว 20 บาท 20 บาท สวัสดีครับ <laughs> โอ้
โอ้ย
โอ้เฟิร์ส ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนนะครับ VO
ผาหนาม
ผาหนามเหรอ
ผาหนามไซ
ผาหนามไซนะครับนี่ before after ค่อยว่ากัน ยิ้มแย้มแจ่มใส เดี๋ยวเจอกันข้างบน
Before
ตอนนี้เราก็มาถึงครึ่งทางแล้วนะครับ
ยัง
<laughs> คอแห้งเลยทีเดียว ตอนนี้เราก็มาถึงครึ่งทางแล้วนะครับ อ๋อมีแมวด้วย
เดินขึ้นมา19กว่าครึ่งทาง
ครึ่งทางแล้ว
โอเค
เหมียว Hello, how are you? สภาพแต่ละคนนะครับตอนนี้ ต่างกับเมื่อกี้ไหมครับ
นิดหน่อย
นิดหน่อยอะ
Feel like hell.
นี่เห็นปลายอุโมงค์ละ
ถึงนี่อ่ะ เดินอีก
เราก็อยู่ที่ผาหนาม นะครับวิว จุดชมวิวที่วังเวียงนะครับ โอ้ยเราใช้เวลาลงมาแป๊บเดียวอย่างนี้นะ ตอนนี้เราก็ลงมาแล้วนะครับ สภาพดีกว่าขาขึ้นเห็นไหมเนี่ยโหช่ำๆนี่นะครับ ดูแต่ละคน
ไม่มี
ต้นไม้ว่าไง
โอเค
โอเครองเท้าหายไปไหน พี่ชื่อ
ยังมีแรงเต้น
<laughs> มาถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวครับวันนี้เราก็มาถึงทางเข้าโบลากูน3นะครับ โบลากูน2หรือ3ไม่รู้จำไม่ได้ มันเป็นที่อีกที่หนึ่งนะครับ เสียค่าเข้าคนละ 20 พันภูเขาล้อมรอบ Very good.
ฮ้อนกระเดียกระโดเนาะ
มันกระเดียกระดอ ฮ้อนมากๆมาม่าให้แม่ค้าปรุงให้ด้วยน่าจะอร่อยมากๆ
ดู
เดี๋ยวไปกินข้างในบูรากูนนะครับเขาเรียกบูรากูนอะไร
บุรกุล2จ้ะ
บูรากูน2
ความเงิน3จ้ะ
บูรากูนเออบูรากูนเหรอบารากูนบารากูนหรือบูรากูน
บูลากูน
บารากูน <laughs> บูรากูน
เดินข้ามนี้ไปเหรอ
ไม่รู้นะนี่ครับอันนี้บูรากูนนะครับโอ้โหโจโจะทั้งนั้นนี่บูรากูน2นะครับเฮ้ยมีสไลเดอร์ด้วย อ๋อ ปิดว่ะ นี่เห็นไหมบูรากูน2น้ำใสๆอ๋ออีป้านั้นตั๋วเราดูเขามีร้านอาหารอยู่ข้างใน <laughs> เออ บอกข้างในไม่มีอะไรขาย <laughs> ดูพากันหิ้วกระเตงกระเตงกันมาแบบอื้อหือเออสบายดีสบายดีสบายดี <laughs> ยังแห้งอยู่เลยเนี่ย ชาวโลก ตอนนี้ก็ 6 โมงครึ่งนะครับ มากินข้าวสักหน่อยหนึ่ง นี่นะครับ บรรยากาศแม่น้ำซอง นั่งกินข้าวริมแม่น้ำซอง นั่งกินข้าวริมแม่น้ำซอง ร้านอาหารหรู ติดแม่น้ำ